มาถึงช่วงเกษตรทำเงินกันบ้างนะครับ เกษตรกรที่จังหวัดนครสวรรค์ได้ทำการปลูกต้นมะลิจนกลายเป็นแหล่งปลูกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไปแล้ว อีกทั้งยังมีผลผลิตออกดอกตลอดทั้งปีด้วย จะเป็นอย่างไรบ้างติดตามจากรายงานกันเลยครับ
ช่วงเกษตรทำเงินวันนี้นะครับพามาที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับที่นี่มีชาวบ้านหันมาปลูกต้นมะลิจนสามารถมีรายได้ถึงหลักหมื่นบาทต่อเดือนครับเราไปหาเจ้าของสวนต้นมะลิกันครับ เอาละฮะเราเจอเจ้าของสวนมะลินี่นะครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่เจ้าของสวนมะลิเลยนะโอ้โหขอเรียนสอบถามคุณป้าหน่อยครับกว่าคุณป้าจะมาทำปลูกต้นมะลิเนี่ยคุณป้าเริ่มมายังไงครับเนี่ย
ค่ะ มีเกษตร มาเกษตรจังหวัดเขามาให้ความรู้มาแนะนำพาไปดูงาน
ครับ ครับ
แล้วก็มาทดลองทำของเรามั่ง
อ๋อ
โอ้ได้ผลโอ้โห
ตอนนี้ก็เลยปลูกจริงปลูกจังเลย
ปลูกจริงจังเลย
โอ้สวนมะลิครับผมโอ้ ใหญ่มาก
เราตั้งเป็นกลุ่มครับนะฮะ
ครับ
กลุ่มพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมะลิปลอดภัยจากสารพิษเนี่ยขึ้นมา4กลุ่มนะครับ
ครับ
ก็จะเอาองค์ความรู้ที่ได้ที่พี่น้องเกษตรกรทั้ง4กลุ่มเนี่ยได้เนี่ยเอาไปขยายให้พี่น้องเกษตรกรอีก4ตำบลที่เหลือนะครับอีก4อำเภอที่เหลือนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะพัฒนาในเรื่องของการปลูกมะลิให้มันออกดอกตลอดปีให้มันได้ผลดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ไงต่อป่ะ
หลังจากขุดเสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยรองก้นหลุมหน่อยนะคะปุ๋ยนี่เกษตรเขาแนะนำมาค่ะ
อ๋อนี่
ให้มัน
เกษตรให้มาเลยปุ๋ยนี้
ค่ะค่ะ
เป็นปุ๋ยอะไรอะป้า
เป็นปุ๋ยสูตรเสมอเอามาช่วยแบบให้เจริญเติบโตเร็ว
โอ้ โหช่วยมันงอกงามว่างั้นเลย
งอกงามค่ะ วิธีปลูกก็สลัดดินดำเนี่ยออกให้เหลือแต่ราก
โอ้โห
มันจะได้ไม่ร้อนดินดำมันทำให้ร้อน
ครับ
ปลูกเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ ปลูกเสร็จแล้วก็ปล่อยน้ำ
อ๋อ
ให้มันชื้นไม่ให้มันแห้งมันก็จะโตไว
ส่วนมากมะลินี่อยากอยู่ในดินประมาณไหนไหมป้ามีพิเศษไหมแบบถ้าดินจะ ชอบดินแบบไหนไหม
ชอบดินร่วน
ดินร่วน
ดินร่วนดินเหนียวค่ะ
แล้วดินอย่างเงี้ยปลูกนี้
ดีค่ะเนี่ยดินแบบเนี้ยมะลิชอบ
โอ้เหรอฮะอันนี้ดินร่วน
ดินร่วนปนเนี่ยดินเหนียวปนเนี่ย
อ๋อ เนี่ยเหรอ
ค่ะค่ะเนี่ย
เป็นไงบ้างครับวันนี้ที่พามาดูการปลูกต้นมะลิสามารถที่จะสร้างรายได้ถ้าใครสนใจจะปลูกนะครับก็ไปลองใช้กันดูวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดอกมะลิไม่ได้ขายดีแค่ช่วงวันแม่เท่านั้นนะครับแต่ว่าหลายคนยังใช้ร้อยพวงมาลัยแล้วก็ถวายพระกันแทบทุกวันเพราะฉะนั้นหันมาปลูกเหมือนเกษตรกรท่านนี้ก็อาจจะทำรายได้ไม่เลวทีเดียวครับพักกันก่อนสักครู่